ทายาท สามแสนล้านของนิด อรพรรณ เผยโฉมหน้าปัจจุบันทายาท สามแสนล้าน บุตรทั้งสามคนของนิด อรพรรณค่ะ เรียกได้ว่าฉายานางเอกฟันกระต่ายเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันค่ะสำหรับอดีตนางเอกในตำนานอย่างนิด อรพรรณ เพราะว่าที่ย้อนกลับไปเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เธอเป็นขวัญใจของวัยรุ่นมากๆในยุคนั้นค่ะ เธอทำงานมาแล้วหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นถ่ายแฟชั่นในนิตยสารวัยรุ่น หลังจากนั้นเองจ้าตัวก็หันไปใช้ชีวิตในรูปแบบครอบครัวมากขึ้น ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดค่ะ เราจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้ เธอเป็นถึงทายาท สามแสนล้านกันเลยทีเดียว ในนามบริษัทภูริพัฒน์พับลิสซิ่งจำกัด รวมไปถึงเจ้าของนิตยสารสังคม อย่างนิตยสารอุ๊ฟที่นำเสนอข่าวบันเทิง และยังมีบริษัทภูริพัฒน์เอ็กซ์ตร้าจำกัดเพื่อเป็น production house อีกค่ะ โดยเธอก็รับเป็นผู้ผลิตทางงานด้านโทรทัศน์ทุกประเภทให้กับองค์กรอื่นๆ เช่น งานโฆษณาต่างๆ ปัจจุบันก็เป็นรายการโทรทัศน์ของภูริพัฒน์ที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นถึงทายาท สามแสนจริงๆล่ะค่ะ